เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเจ้าทามาก็อตจิเนี่ยเคยได้รางวัลอิกโนเบลด้วยทุกคนฉากตายของมันเพื่อนๆจำได้เนาะมันจะเป็นฉากเหมือนกับสุสานครับแต่ทีนี้มันมีเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเว้ยที่เป็นฉากตายไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นที่เราเล่นนะฮะคือในอังกฤษเนี่ยเคยมีคนเอาทามาก็อตเอาไปฝังในสุสานเลยจริงๆไปฝังในสุสานเลยเว้ยเขาเนี่ยมีการสร้างตัวต้นแบบทามาก็อตเนี่ยจำนวนประมาณ200เครื่องด้วยกันแล้วก็ไอตัวที่เป็นตัวแจกเนี่ย200ตัวเนี่ยเพื่อนๆผมอยากได้มากเลยนะ ชวนคุยเรื่องทามาก็อตครับทุกคนครับจำได้ไหมของเล่นสุดฮิตในยุค 90 เลยหลายคนเนี่ยพกไปโรงเรียนแอบเล่นใต้โต๊ะเรียนด้วยนะโดนยึดกันไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยทามาก็อตเว้ยมีที่มาที่ไปคือไอเดียของมันเนี่ยเกิดจากโฆษณาโทรทัศน์อันหนึ่งที่เล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่สามารถพาเต่าของตัวเองเต่าเลยนะพาเต่าของตัวเองเนี่ยออกไปเที่ยวด้วยได้คือโดนแม่ดุเพราะว่าเอาเต่าที่ตัวเองเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยไปเที่ยวด้วยไม่ได้ทางผู้สร้างเนี่ยเขาได้เห็นโฆษณานี้เขารู้สึกว่าสงสารเด็กจังวะถ้าสมมติว่ากูสามารถผลิตอะไรบางอย่างที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยออกไปเที่ยวนอกบ้านได้ ดีไม่ดัง ครั้งนี้ <laughs> ถ้าสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองออกไปเที่ยวนอกบ้านได้เนี่ย มันคงจะดีนะครับอันนี้คือไอเดียที่1นะครับทีนี้มีไอเดียหนึ่งก็คือผู้สร้างเนี่ยคือเขามีปมวัยเด็กของเขาเว้ยที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยในวัยเด็กเขาเคยขอคุณแม่คุณพ่อเขาเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับคือพ่อไม่อนุญาตก็เลยคิดว่านี่แหละมันเป็นปมในใจแล้วถ้าสมมติว่าเราโตขึ้นเนี่ยเราก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำให้เด็กๆที่มีปมแบบเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงได้อาจจะไม่ต้องใช้ตัวจริงก็ได้แต่ว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรบางอย่างที่สามารถเลี้ยงได้พกไปที่ไหนก็ได้เนี่ยมันก็น่าจะดีทีนี้พอ2ไอเดียเนี้ยมารวมกันมาเลยเกิดเป็นทามาก็อตจิฮะพูดถึงที่มาของคำว่าทามาก็อตกันหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าทามาก็อตมันรวมกัน2คำด้วยกันเว้ยคือมาจากคำว่าทามาโกะซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าทามาโกะมันแปลว่าไข่นะทีนี้มันรวมกับคำว่าโอจิคำว่าโอจิในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่านาฬิกาข้อมือซึ่งเบื้องต้นเนี่ยดีไซน์แรกของทามาก็อตเพื่อนๆฮะคุณจะไม่ได้เห็นดีไซน์นี้นะอันนี้คือเป็นดีไซน์ที่เขาแบบว่าเป็นล็อตที่2แล้วนะแต่ว่าล็อตแรกดีไซน์แรกของเขาเนี่ยเขาตั้งใจทำให้เป็นนาฬิกาข้อมือเว้ยคือแบบเอาสัตว์เลี้ยงมาอยู่ในนาฬิกาข้อมือเลยเฮ้ยจริงๆผมว่ามันก็แปลกดีเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าทามาก็อตเนี่ยมันแบบนี้นะมาอยู่ในนาฬิกาข้อมือแบบนี้แล้วไปที่ไหนปุ๊บก็เลี้ยง ขึ้นมาแบบนี้เลยแต่ไปไปมามาสุดท้ายเนี่ยดีไซน์ก็มาจบตรงที่ครับนี่ครับเป็นรูปลักษณ์ของไข่เลยนะครับตามชื่อเลยฮะสองคำรวมกันคือทามาโกะกับโอจิรวมกันเป็นทามาก็อตจินั่นเองก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือ2ทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ โดยที่เจ้าทามาก็อตจิเนี่ยตอนที่เขาเริ่มคิดทำมาเอาตรงๆนะผู้สร้างเนี่ยเขาคงจะยังไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะยุคนั้นเนี่ยของเล่นมันมีเต็มบ้านเต็มเมืองเลยแต่เขาฉลาดมากทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยมีการสร้างตัวต้นแบบทามาก็อตเนี่ยจำนวนประมาณ200เครื่องด้วยกันแล้วก็เอาไปแจกให้กับหนุ่มๆสาวๆเว้ยในย่านชิบูย่าเพื่อที่ว่าพอไปแจกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปศึกษาพฤติกรรมของผู้เล่นที่เขาได้รับตัวแจกไปเนี่ยว่าเฮ้ยพอเล่นแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรคืออ่ะโอเคเอาของแจกไปนะเฮ้ยเล่นของเล่นมาเนี่ยเล่นอะไรอยู่เล่นของเล่นนู่นนี่มีพวงกุญแจใช่ไหมมีอะไรเอ้ยลองเอานี้ไปเล่นหน่อยดิเขาก็แจกไป200ตัวทีนี้พอรับไปแล้วอ่ะเขาก็ศึกษาว่าคนที่รับของเข้าไปแล้วเนี่ยมันประทับใจไหมมันชอบหรือเปล่านะครับซึ่งเขาก็ศึกษาอยู่พักหนึ่งนะครับกว่าที่จะรับ feedback กลับมาแล้วตัวที่จะขายจริงๆเนี่ยจะออกขายวันแรกในวันที่23พฤศจิกายนปี 1996 นั่นเท่ากับว่าทามาก็อตจิจริงๆเอาตัวขายจริงๆเลยนะคือเริ่มขายวันที่23พฤศจิกายนปี 1996 นั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปัจจุบันนี้นะไอตัวที่เป็นตัวแจกเนี่ย200ตัวเนี่ยเพื่อนๆผมอยากได้มากเลยนะคือปัจจุบันที่เรามีเนี่ยเราก็จะมีตัวที่แบบว่าปี 1996 เป็นต้นมานะครับขยับมาปี 97 บ้าง 98 บ้างแล้วยุคหลังๆนะมันก็ทำมาคือแรกๆเนี่ยมันเล่นด้วยตัวเองของมันใช่ไหมแต่ตอนหลังๆมันก็จะเริ่มมีตัวที่มันสามารถเอามา featuring กันได้อะคือเอามาเจอกันได้เอาไป battle กันได้ก็มีเหมือนกันใครมีรุ่นไหนเนี่ยจริงๆคอมเมนต์คุยกันนิดนึงนะฮะแล้วจากความโคตรฮิตของไอ้เจ้าทามาก็อตเนี่ยมันสามารถทำยอดขายได้ไปถึง 82 ล้านเครื่องทั่วโลกเลยครับคืออันนี้คือนับรวมแค่เฉพาะยอดขายจากทางแบรนด์บันไดเขาเองนะยุคนั้นเนี่ยมันมีของที่แบบว่าไม่ใช่ของบันไดอ่ะมันเป็นเอาตรงๆนะคือมีของก๊อปออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าถ้านับเฉพาะยอดขายจากทางบันไดเอง82 ล้านเครื่องเยอะไหมล่ะไม่ฮิตได้ยังไงล่ะฮะทีนี้ในส่วนของผู้สร้างก็คืออากิไมตะกับอากิฮิโร่โยโคอินะครับทั้งสองคนเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคนนึงเนี่ยได้เห็นโฆษณาแล้วรู้สึกว่าสงสารเด็กจังเลยอีกคนนึงเนี่ยมีปมในวัยเด็กนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากเลี้ยงสัตว์แล้วไม่ได้เลี้ยงทั้งสองคนมาเจอกันนะครับเป็นทั้งดีไซเนอร์เป็นทั้งโปรแกรมเมอร์อะไรกันต่างๆเนี่ยมาเจอกันเลยทำให้เกิดเป็นทามาก็อตจิขึ้นทีนี้จากการที่เขาสองคนมาร่วมงานกันได้ทำทามาก็อตจิเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเจ้าทามาก็อตจิเนี่ยเคยได้รางวัลอิกโนเบลด้วยทุกคนรางวัลอิกโนเบลคือยังไงคืออย่างนี้จริงๆเขาจะมีรางวัลหนึ่งที่ชื่อว่ารางวัลโนเบลโนเบลเนี่ยมอบให้กับคนที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้ทำให้โลกใบนี้เนี่ยดีขึ้นส่วนรางวัลอิกโนเบลก็คือมอบให้กับคนที่ทุ่มเทเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่กับโลกใบนี้แต่ว่ามันส่งความสั่นสะเทือนไปเหมือนกันซึ่งสิ่งที่เขาสร้างก็คือแน่นอนทามาก็อตมันเป็นของเล่นที่โลกใบนี้เนี่ยทุกคนต้องเล่นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้ทุกคนนั้นหันมาสนใจเขาจึงได้รางวัลนะครับซึ่งอิกโนเบลที่เขาได้เนี่ยได้มาในปี 1997 สาขาเศรษฐศาสตร์สำหรับการแบ่งเวลาทำงานของมนุษย์นับล้านชั่วโมงเลยนะเพื่อการดูแลสัตว์เลี้ยงเสมือนจริงอันนี้เป็นรางวัลชื่อรางวัลที่เขาได้ไปในปี 1997 นั่นเองฮะทีนี้ไอ้เจ้าทามาก็อตทุกตัวเนี่ยแน่นอนทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วเวลาที่เราจะเลี้ยงมันเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่ต้องกดปุ่มนะฟักไข่ออกมารอสักพักหนึ่งพอมันฟักออกมาเนี่ยมันก็จะเป็น baby ก่อนใช่ไหมพอเป็น baby เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มในการป้อนอาหารแรกๆอาจจะเป็นการป้อนนมนะฮะป้อนอาหารป้อนนมหลังจากนั้นก็มีแบบการพาไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำพาไปเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีปุ่มกดแค่3ปุ่มนี่เองครับแต่สามารถทำได้ทุกอย่างเลยในนี้นะครับแล้วก็จะค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยเลี้ยงไปเรื่อยแน่นอนว่าบางคนก็จะเลี้ยงได้ระยะเวลาคือถ้าใส่ใจหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาเลี้ยงได้นานเป็นพิเศษเพราะว่ามันก็ค่อยๆเติบโตจากตัวเล็กๆนะ baby นะเติบโตขึ้นจนมันแบบเติบใหญ่อาจจะเป็นแบบสัตว์ประหลาดบางคนก็ไม่เรียกนะบางคนเรียกก็อดซิลล่าบางคนจะเรียกแบบตั้งชื่อก็มีนะอันนี้ก็คือแล้วแต่คนจะเลี้ยงเลยถ้าประคบประหงมหน่อยเลี้ยงได้นานนะฮะแต่ว่าบางคนถ้าสมมุติว่าไม่ค่อยใส่ใจมันแป๊บเดียวตายทีนี้เวลาที่มันตายครับมันจะมีฉากตายของมันเนี่ยถ้าเราได้เล่นส่วนใหญ่เราจะได้เล่นเนี่ยในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นนะฮะฉากตายของมันเพื่อนๆจำได้เนาะมันจะเป็นฉากเหมือนกับสุสานครับจำได้ไหมคือมันจะมีแบบว่าปักที่เป็นไอตัวไม้กางเขนเข้าไปปึ้งฉากตายอ่ะมันเป็นฉากสุสานเลยแต่ทีนี้มันมีเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเว้ยที่เป็นฉากตายไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นที่เราเล่นนะฮะคือมันมีฉากตายจากเวอร์ชั่นอเมริกาที่เขาจะเปลี่ยนฉากทามาก็อตเวลาตายเนี่ยเปลี่ยนจากหลุมศพที่เราได้เห็นกันเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นฉากนี้คือเป็นฉาก UFO บินจากข้างบนนะฮะลงมารับทามาก็อตกลับดาวเว้ยเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าผู้ปกครองในทางสหรัฐเนี่ยเขา complain ไอ้เจ้าทามาก็อตว่าฉากหลุมศพเนี่ยมันดูรุนแรงเกินไปก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีว่าให้มันไม่ดูรุนแรงแล้วทีนี้พอมาคิดถึง story เรื่องราวของไอ้เจ้าทามาก็อตเนี่ยแน่นอนเจ้าทามาก็อต story มันก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงต่างดาวที่ลงมาวางไข่บนโลกใบนี้อ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าตายแล้วเนี่ยก็ UFO ก็ลงมารับกลับดาวไปสิสิ้นเรื่องเพราะฉะนั้นฉากตายในสหรัฐอเมริกาที่เป็นตัวทามาก็อตเนี่ยจะแตกต่างกับเวอร์ชันญี่ปุ่นที่เราได้เล่นกันนะฮะนอกจากเรื่องฉากตายที่ดูแปลกๆแล้วมีเรื่องน่ารักน่ารักของทามาก็อตที่ประเทศอังกฤษเรื่องหนึ่งคือผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคือน่ารักมากคือบางคนนะคือถ้าสมมติว่ามีแบบคุณรักใครสักคนหนึ่งอะหรือรักอะไรบางอย่างอะรักมากๆเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าผูกพันใช่ไหมแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าพอผูกพันมากๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่อยากจากเขาไปแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันต้องจากไปแล้วเนี่ยคุณก็อยากจะทำหน้าที่วินาทีสุดท้ายให้มันดีที่สุดมันจึงเกิดเหตุการณ์นี้เว้ยคือในอังกฤษเนี่ยเคยมีคนเอาทามาก็อตเอาไปฝังในสุสานเลยจริงๆไปฝังในสุสานเลยเว้ยคือในปี 1998 เนี่ยนะครับคือเขาเนี่ยมีการเลี้ยงทามาก็อตเลี้ยงเจ้าตัวนี้นะครับเลี้ยงจนผูกพันผูกพันผูกพันแล้วแน่นอนจะเป็นสัตว์เลี้ยงในดิจิตอลก็ตามแต่มันก็ตายได้เหมือนกันทีนี้พอมันตายครับแทนที่เขาจะกด reset ซึ่งทามาก็อต reset ได้ถูกไหมแต่เขาเนี่ยไม่ reset เว้ยเขาให้เหตุผลว่าเขาเนี่ยรู้สึกผูกพันไก่ตัวเนี้ยก็เลยทำการไม่ reset เลยเอาทามาก็อตเนี่ยไปฝังซะเลยคือเอาไปฝังในสุสานเลยนะฮะแล้วก็คือให้เหตุผลของเขาเนี่ยว่ามันผูกพันไปแล้วอะแล้วตัวเนี้ยมันก็คือเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวเดียวของเขาเลยเขาไม่อยากเป็น reset เป็นตัวอื่นก็เลยจัดการเอาเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ที่ตายไป เอาไปฝังดินเอ้ย เพื่อนๆล่ะครับพูดถึงทามาก็อตแล้วเนี่ยผมเล่าไปหลายเรื่องและทุกคนครับใครมีประสบการณ์มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับทามาก็อตกันบ้างอยากจะเล่าอยากจะแชร์คอมเมนต์กันได้เลยคุยกันได้เลยนะครับเผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ได้อ่านคอมเมนต์เนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ร่วมกันนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับ